สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีเงินโอนเข้าอีกคนละ 1,000 บาท ในกลุ่มต่อไปนี้นะครับ กลุ่มต่อไปนี้ที่ผมบอกจะเป็นกลุ่มไหน ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ และที่สำคัญลงแต่รายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงนะครับ ในส่วนของผู้ที่จะได้รับเงิน 1,000 บาทในวันนี้นั้น จะเป็นกลุ่มของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตรา 33 และลงทะเบียนรับเงินผ่านโครงการม33 เรารักกันไว้เรียบร้อยแล้ว และมีแอปพลิเคชันเป๋าตังในโทรศัพท์มือถือ หรือบนโทรศัพท์มือถือนะครับ การเข้าไปใช้งานหรือเข้าไปใช้เงินนี้ ท่านจะต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังติดกับโทรศัพท์มือถือของท่านด้วยนะครับผม และอย่าลืมว่าถ้าใครที่ลบออกไปแล้วก็จะต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาลงทะเบียนใหม่นะครับ การใช้จ่ายหรือการเช็คยอด เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าม33 สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ 4,000 นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้นะครับผมตรงคำว่าใช้สิทธิ์นะครับ กดเข้าไปได้เลย บางท่านบอกว่า เข้าไปดูแล้วไม่เจอเงินเลยทำไมมันไม่ได้ อันนั้นผมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าคลิปที่ผมลงเนี่ยผมเช็คจากข้อมูลจริงของคนที่ได้รับเงินจริงนะครับ ต่อไปนะครับพอท่านกดเข้ามาตรงคำว่าใช้สิทธิ์หรือรับสิทธิ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้น ยอดปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือ สิทธิ์ม33เรารักกันที่ใช้ได้ในวันนี้ก็คือจำนวน 1,000 บาท 1,000 บาทนี้สามารถใช้จ่ายได้ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะทุกร้านค้าทั่วประเทศไทย และรวมไปถึงร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ การใช้จ่ายก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านกดเมนูที่เขียนคำว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ตามร้านค้าต่างๆทั่วประเทศไทย ระยะเวลาการใช้จ่ายสิทธิ์หรือใช้จ่ายเงินนะครับผมก็คือตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาในส่วนของผู้ที่ต้องการตรวจสอบรายละเอียดการรับสิทธิ์ก็ให้กดลงไปตรงเมนูที่เขียนว่ารายละเอียดการรับสิทธิ์ และตรวจสอบร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็เข้าไปกดเมนูร้านค้าเข้าร่วมโครงการและดูประวัติการใช้สิทธิ์ผ่านม33 ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมไปใช้จ่ายกันนะครับ ในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินกลุ่มม33เรารักกันตามที่ทางภาครัฐบาลได้ออกมาตรการมาช่วยเหลือ ก็จะ ช่วยเหลือโดยการโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง 2 วันนั่นก็คือวันแรกคือวันที่ 24 พฤษภาคม 64 ได้รับจำนวน 1,000 บาท วันที่ 2 จะเป็นวันที่ 31 พฤษภาคม 64 จะได้รับอีกจำนวน 1,000 บาท เงิน 2 วันที่ได้รับนี้ สมมุติท่านได้รับวันที่ 24 ท่านจะใช้จ่ายทีเดียวหมดเลยก็ได้ หรือจะเก็บสะสมไว้ใช้จ่ายรวมกันทีเดียวกับวันที่ 31 พฤษภาคม 64 ก็ได้ แต่เงินนี้จะสามารถใช้ได้สิ้นสุด ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 เท่านั้น ถ้าเกินก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์ เงินนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้แต่อย่างใดนะครับผม ย้ำอีกครั้งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้แต่อย่างใด และทั้งหมดนั้นก็คือรายละเอียดการรับเงินผ่านโครงการม33เรารักกัน วันนี้แอปเป๋าตังมีเงินเข้าอีกคนละ 1,000 บาทใช้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบรายละเอียดคลิปดีๆมีประโยชน์และที่สำคัญลงแต่รายละเอียดที่เป็นเรื่องจริง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ